สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง one one Asia ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันต่อ ล่าสุดกะเหรี่ยง KNLA พร้อมกลุ่ม PDF ได้ยึดค่ายแม่วาคีในเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงกลับคืนมาได้ หลังจากถูกทหารเมียนมายึดไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา ในขณะที่ทหารเมียนมาได้ส่งเฮลิคอปเตอร์2ลำเข้ามาถล่มส่งผลให้ KNLA และกองกำลัง PDF เสียชีวิต2นายบาดเจ็บอีกจำนวนมากเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามไปดูครับ เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2564 สำนักข่าวสารวินเพรสรายงานว่า กองกำลังกะเหรี่ยง KNLA ได้ยึดค่ายแม่วาคีกลับคืนมา โดยตามรายงานจากสนามรบกะเหรี่ยง KNLA ได้กองกำลังผสมกองกำลังป้องกันประชาชน หรือ PDF ได้ยึดค่ายแม่วาคีทางตอนใต้ของเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านดอนชัยตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยสมาชิกกองกำลังป้องกันประชาชนหรือ PDF ในสนามรบกล่าวว่าการต่อสู้เริ่มต้นเมื่อเวลาประมาณตี 4ของวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา และดำเนินต่อไปจนถึง 6 โมงเช้าหลังจากนั้นเวลา 10 นาฬิกาเสียงปืนน้อยลง พร้อมระบุว่าเฮลิคอปเตอร์2ลำ มาถึงและทิ้งระเบิดเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกา และไฟยังคงไหม้อยู่ถึงเวลา 19 นาฬิกา โดยทหารออนไลน์บางส่วนได้ล่าถอยแต่ทหารประมาณ 50 นายยังคงอยู่ในพื้นที่ ด้านผู้สื่อข่าวสำนักข่าวเดอะบางกอกไทมส์รายงานเพิ่มเติมว่า ตั้งแต่เช้าวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากฝ่าย KNLA ได้ส่งกำลังเข้าไปโจมตีจนมีการปะทะกับฝ่ายเมียนมาอย่างหนัก ผลการสู้รบฝ่าย KNLA และกองกำลัง PDF เสียชีวิต 2 นายได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก สำหรับที่มั่นแม่วาคีเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ดีจุดหนึ่ง และถูกฝ่ายทหารเมียนมายึดไป เมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา ทำให้ฝ่ายกะเหรี่ยงพยายามที่จะยึดที่มั่นแห่งนี้คืนผู้สื่อข่าวสำนักข่าวเดอะบางกอกไทมส์รายงานอีกว่า ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเมียนมา พยายามนำผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน 3 นายและขอข้ามแม่น้ำเมยมายังเขตไทย ทางด้านตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด โดยผ่านทางพลเรือนกะเหรี่ยงในพื้นที่ เพราะฝ่ายทหารไม่สามารถให้ข้ามชายแดนแม่น้ำเมยได้ ครับแม้ว่าในระยะต้นทหารเมียนมา จะยึดฐานสำคัญบางแห่งได้ เช่นค่ายแม่วาคี เนื่องจากทหารเมียนมาใช้วิธีระดมยิงปืนใหญ่ถล่มอย่างหนัก เมื่อเห็นว่าต้านทานไม่ไหวกะเหรี่ยงก็ใช้วิธีถอยออกไปก่อน จากนั้นจึงกลับมาใหม่เพื่อยึดคืน จึงทำให้สิ่งที่ทหารเมียนมาลงทุนลงแรงไปสูญเปล่า แม้จะส่งเฮลิคอปเตอร์มาทิ้งระเบิดในภายหลัง แต่ด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็นเนินเขาสูงทำให้ปฏิบัติการนี้ไม่ค่อยได้ผลนัก ดังนั้นแล้วหากการรบยืดเยื้อไปทหารเมียนมาต้องใช้คนและงบประมาณมหาศาล ในที่สุดอาจจะต้องถอดใจไปเอง เหมือนที่เคยเกิดขึ้นที่รัฐคะชิน ในการรบกับกองกำลังเอกราชคะชินก่อนหน้านี้ครับ